กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับมาสู่ช่องคำแม่ Channel นะครับผมนะวันนี้ทุกคนนะครับขออภัยนะครับ วันนี้ขออนุญาตงดสตรีมนะครับผมวันนี้จะไม่มีการสตรีมเกมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะลงคลิปเกม อาร์ โอ วี ให้นะครับผมนะถ้าผมตัดต่อทันวันนี้ก็จะลงคลิปคาร์เดอร์แซมแซมให้นะครับผมนะครับแต่วันนี้ไม่มีการสตรีมแน่นอนนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุเกิดจากนะครับ พอดีว่าบ้านผมไฟดับนะครับ ในช่วงที่ผมกำลังอัดคลิปเกม อาร์ วี ที่จะลงในวันนี้นะครับ แล้วมันทำให้มันทำให้ผมอ่ะต้องอัดในที่มืดนะครับ ผมเปิดไฟไม่ได้ <laughs> มันไม่เปิดไฟไม่ได้แน่ๆนะครับ ผมต้องอัดในที่มืดสองคลิปนะครับ อาร์ วี นะครับ ซึ่งคลิปนั้นมันก็เหมือนกับจะเสียนะครับ ผมต้องเช็คอีกทีว่าคลิปนั้นมันสามารถลงได้ไหมคำพูดคำจามันโอเคไหมนะครับ แต่ดูแล้วว่าน่าจะไม่โอเคนะครับกก็เลยว่า เดี๋ยววันนี้นะครับขออนุญาตพักสตรีมก่อนนะครับ เนื่องจากผมอัดในที่มืดสองคลิปซ้อนนะครับ มันเจ็บสายตามากปวดตามากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เลยขออนุญาตพักสายตาสักหนึ่งวันนะครับ ผมพงศิษฐ์คัมภีร์นะครับ ขอพักหนึ่งวันนะครับ ผมแล้ววันนี้จะจะลงคลิปให้นะครับ ก็จะรู้เองนะครับว่าผมอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวไว้สตรีมกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ขออภัยทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ รักษาสุขภาพด้วยครับ